นี่นะ นี่ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ ป่าตองนะครับวันนี้เราอยู่ในป่าตองนะครับเรามาตกหมึกกันอยู่ป่าตองนะครับ วันนี้ที่เราจะมาตกนะครับมาตกหมึก ป่าตองมาตกกับเหยื่อ ของยามาชิตะนะครับผมนี่นะครับ มีนานาแนะนำมานะครับว่าสีนี้เด็ดนะครับผมก็เลยไปหาซื้อมาลองตกกันดูนะครับ ว่ามันจะเด็ด จริงไหมนะครับสีสวยมากเลยนะครับยามาชิตะ ครับไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ กุ้งตัวแรกนะครับที่ ซื้อของ ปีนี้นะครับ ราคาก็ประมาณ200นะครับ ไปลองซื้อมาดูนะครับตามที่นานาแนะนำนะครับว่า หมึกสีนี้ช่วงนี้กำลังเด็ดนะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า มันจะเด็ด จริงไหมนะครับผมสำหรับกุ้ง สีส้มตัวนี้นะครับ ครับผมมันไปชมกันเลยนะครับ ดูแล้วครับ มาแล้วครับหมึกตัวแรกนะครับ นี่นะครับ หมึกแว้นครับตัวแรกนะครับ นี่นะครับตัวที่สองนะครับ ดูแล้วนะครับ ตัวที่3นะครับ ยามาชิตะสีส้มนะครับที่เรามา ที่นานาแนะนำนะครับ นี่ครับผม โดนอีกแล้วนะครับ ตัวที่4แล้วครับ นี่นะครับตัวที่4ของเรา นี่นะครับ หมึกเว้นนะครับหมึกเว้นนะ นี่นะครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับผม คัน โอคุมานะครับ เวทก็ตามนี้นะครับ กุ้ง 2.0 ถึง 3.5 นะครับผมปี 0.8 นะครับ รอกเบอร์ 3,000 นะเฮ้ยไม่ใช่ครับผมรอกเบอร์ 2,000 นะครับขอโทษด้วยครับ กุ้งครับผม อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับยามาชิตะ 2.5 นะครับสีส้มนะครับ ครับผม ผลงานนะครับ อยู่ก็ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ นี่ครับ ครับผมนี่นะครับผลงานนะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูนะครับกี่แต้มนะครับ 1นะครับ 2นะครับผม 3 5นะครับ 6 7ตัวนะครับ นี่ครับ7ตัวนะครับวันนี้ ครับผมกับ กุ้งจะมาสีส้มนะครับ สีส้มช่วงแรกก็ประมาณ 4-5 ตัวนะครับช่วงหลังๆพอเริ่ม สายๆนะครับไม่ค่อยกินนะครับสีส้ม มากินสีแบบ ทึบๆนะครับแทนนะครับสีน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองกันดูนะครับผม แต่ละที่แต่ละหมายผมว่าน่าจะไม่เหมือนกันนะครับผม ครับ ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะลงไปเจอกันที่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ